สวัสดีครับมาช่อง Brightbos Channel เย้
ครับ
วันนี้เรามากินอาหารที่ ร้านป้าบุญล้อมนะคะผม นะคะเราจะมากินอาหารเที่ยง เราเข้าไปดูกันเลย
นี่ครับเราจะไปกินอาหารเที่ยงที่ป้าบุญ
มีมีแม่น้ำด้วย
สวยมาก นี่ครับมีป้ายนั้นด้วยมีป้ายนั้นด้วย นี่ครับลมเย็นมากวิวสวยมากครับผม <laughs> นี่เรามีน้ำนะคะเราสามารถเติมน้ำนี่ได้นะคะนี่ครับดูน้ำสิครับ
และมีต้นไม้ตรงนู้นด้วย
มัน มันการมันสวยมากเลยนะครับดูฝั่งนู้นสิครับ
สวยมากเลยค่ะ
ดูสิครับ
ถ้าใครอยากมากินก็มากินได้นะคะอร่อยมากเลยครับ
ที่ร้านป้าบุญล้อ
นะครับเอ้ยเดี๋ยวอร่อยเลยเหรอยังไม่ได้กินเลย
ม เรากินไปแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ ใช่อันนี้ไม่ละค่ะครับ
นี่ครับดูสิครับลมเย็นสุดๆแต่ค่ะได้ยินเสียงลมไหม
โอเคเราไปเดี๋ยวเราไปกิน
ไปเราไปตักน้ำกันก่อนนะคะเราไปตักน้ำ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลย
นี่นะครับอาหารมาแล้วนะครับดูเลยครับ
พี่ไบร์ทยังเลขที่สามสิบเก้าอยู่ใช่ไหม
โอ้ยน่ากินต่างนั้นเลยมีทั้งปลานึ่งปลาปังปลาผง อ่าไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารจะมาเพิ่มนะคะเพราะว่าเขาจะมาทีละนิดหน่อยเอ๊ะ
นะครับป้าน้ำเขาบอกว่าทาน ขอปะทุบไม่กรณีนะคะ
เอ้ยไม่ใช่ ทักกันเดี๋ยวนี่น้ำอะไรอ่ะ
เอ๊
โอ้โหเห็นดำดำน้ำปลาหรือเปล่าอ๋อน้ำโค้ก
น้ำโค้งน้ำโค้งครับผม เอ้ยน้ำโค้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
และกินขอเกินก่อนนะครับ
ขอกินก่อนนะคะ นี่ค่ะเรามาหามีอาหารครบแล้วค่ะมีกุ้งแล้วก็มีพิซซ่าด้วยแล้วก็มีปลาด้วยนะคะ
ปลาเรากินไปหมด
ใช่แกะกุ้งเอง
ดูอันนี้สิครับผมจานใหญ่มา โอ้โห ดูสิครับ โอ้โห นี่ครับอาหารดูน่าทานครับ
นี่ครับผม
โอ้โหพี่ไอกินกุ้งกินอะไรอ่ะ
กุ้ง
โอ้โห กินกุ้ง แกะกุ้งได้ไหม
ได้
ไหนดูไหนดูวิธีการแกะกุ้ง
อ๋อ อ๋ออ่า
อ่าเนี่ยค่ะดูสิครับจานใหญ่มากผมซูมให้ดู ดูสิครับนี่ถั่วลันเตามีเอ่ออะไรไม่รู้อ่ะไม่เคยกิน เอาขึ้นมาหน่อยโอเคนี่นะครับ เป็นภูเขาไฟนะครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมขอไปกินก่อนนะครับ นี่นะครับเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับดูครับแม่น้ำยาวที่สุดในโลก
เลย
นี่ค่ะเรากินกุ้งพิซซ่าสปาเกตตี้ของแม่
แล้วก็กินปลาด้วย
โอเคเราถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
แล้วก่อนอย่าลืมมากินนะคะที่นี่ ป้าบุญล้อม โอเคครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย